อุ้ย เนี่ยมิวมิว มิวใจเย็นๆมิว เขาไม่ได้หยิบไม้พายอะ เธอ เนี่ยเดี๋ยวเธอก็ล้มหรอก
ออกมา ออกมา
นั่งดินั่งยองๆดิ
มา ออกมาออกมา
อุ้ย อุ้ยตัวเบลอเลยตัวเท่าขาเลย
ออกมา ออกมา
เออ กูกลัวสายเธอขาดอ่ะ ยังไงอ่ะอุ้ยตัวใหญ่มาก อุ้ยเธอ ทำไงดีอ่ะอุ้ย เธอ ตัวใหญ่มาก กูกลัวเธอร่วงอ่ะ อุ้ยทำไมมันตัวสีม่วงอ่ะ ใจสั่นเนาะ
โดน โดน
อุ้ยตัวใหญ่กว่าขาอีก